สวัสดีครับร้านนารารังนกนะครับวันนี้พามาแนะนำไม้ตีรัง สำหรับบ้านนกนะครับตัวนี้เป็นไม้สยาแดงขนาดหนึ่งคูณหกนิ้ว นะครับคือหนาหนึ่งนิ้วกว้างหกนิ้วนะครับเซาะร่องมาตรฐานคือห้าร่องนะครับร่องชัดเจน นะครับเนื้อไม้สวยงาม นะครับ ทนความชื้นได้ดีแล้วก็แข็งแรงไม่มีกลิ่น นะครับเป็นไม้ที่เหมาะสำหรับการทำบ้านนกอันดับหนึ่งเลยสำหรับสยาแดง นะครับ นี่นะครับเนื้อไม้สวยงามมาก นะครับ เซาะห้าร่องเลยนะฮะมาตรฐานของไม้ตีรังขนาดหน้าหกนิ้ว นี่นะฮะ มีไซส์ตั้งแต่สองเมตรสองเมตรห้า สามเมตรสามเมตรห้า สี่เมตรสี่เมตรห้า ห้าเมตรห้าเมตรห้าแล้วก็หกเมตร นะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะ หนึ่งคูณหกนิ้วสยาแดงนะครับไม้ยอดนิยมอันดับหนึ่งสำหรับทำบ้านนก สั่งมาได้ที่ร้านนารารังนก นะครับบริการจัดส่งทั่วประเทศ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ